อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลย แจ๋ว อ๋อตื่นเช็ครถกันเรียบร้อยหมดแล้วครับ โอ้ โอ้เรา เปะตรงไหนวะ เราได้อะไรมาในเช้าเลย เอาตัวไหน ฝั่งนู้นดีกว่าเรานู่น
ทางขวา
เออ นั่นแหละ เออนั่นแหละ โอ้ได้สติ๊กเกอร์มาแต่เช้าเลย ทำไมพวกนี้ทำไมมันยับอย่างเงี้ย เนี่ย ฮะ ทำไม
จะหลุดแล้วเนี่ย
มันยับอย่างเงี้ย
ไม่ได้แปะ
ทำไมอ่ะ
เอาเทปดำแปะไว้
อ๋อ
กาวมันติดกระจก
อ๋อมันติดกระจก
เราแค่อยู่ชั่วคราวเรา
เปะเลย ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยไม่ต้อง เอาไหมดึงออกก่อนดึงออก ดึงออกก่อน
โอ้กาวติดดีแท้
เองพับอันนั้นมาพับอันนั้นมาก่อน เอออย่างนั้นแหละแล้วก็เล็งให้มันตรง เออนั่นแหละ ไปเลย นี่ ไม่เป็นไรแล้วไปเลยเออ นั่นแหละ
อ่ะ
นู่นไปข้างล่างนู่น โอ้เขามีสติ๊กเกอร์ให้ครับ
โอ้แม่เสียเลย นี่กระดาษ
ฮะ เออเปะกระจกดีกว่าเดี๋ยวมันลอก เออ นี่ข้างหน้านี่ก็ได้ดิ เนี่ย เอ้าเมื่อคืนนอนไหน ทัดจอมยุทธ เรานอนไหนเมื่อคืน
ครับ
นอนไหน
ท้ายรถกระบะ
นอนได้ไงวะยุงไม่กัดเหรอ
ไม่มีอยู่
จริงเหรอ ว้าวพี่นอนสบายเลยอ่ะได้พัดลมมาน่ะ ตรีเลย
ได้แต่คนเดียว
โอ้
อันนี้ทำไมมีมุ้งหรอกเอ้ยนอนได้
เย้เราว่าไม่มียุง
เย้ไม่มียุงอะไรบินกันเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
เอา ไม่เราว่าไม่มียุงเอา
ผมนอนท้ายรถกระบะไม่มี
อันนี้ก็เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่
ลมเย็นเลย
เออสงสัยมันลมอยู่
แต่ลมพัดดีเลย
เบอร์24แสดงว่า ทั้งหมดมี24คันแล้วใช่ไหม
อันนี้น้องบ้านโลหรือ
ฮะ ไอ้น้องมันมาเกือบถึงแล้วเด แต่รถมันเสีย
อะไรเงี้ยบอกเลยครับผมจะ
พี่ <laughs> เชื่อไหมพี่ รถพอกลางขาดหล่นตุบข้างในกลางถนน <laughs>
ถ้ารถ
อ๋อมันเป็นสายเหรอ
อันนี้เราให้ถูกล้อ
อ๋อให้ล้อออก
เบอร์24
นี่
โอ้สบายเลย
24 เบอร์ 24
จังเลย <laughs> ให้จะมีเบอร์ รีด ทางยางจังให้จะมีเบอร์
เอาวันนี้ รอชม เจ้าล็อก24ครับวันนี้ขับโดยจันชาย เดี๋ยวจะสอนเหลาน้อย เทสก่อน มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกมาว่า คิดได้ไง ให้คนไม่มีประสบการณ์มาขับ ฮะ
ใครไม่มีประสบการณ์
นี่ไง เนี่ยคิดได้ไง เขาว่าอย่างนี้แหละ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมจะขับ
คุณรู้ได้ไงว่าไม่มีประสบการณ์
ว่าผมจะได้ขับ
เราต้องพูดว่ารู้ได้ไงว่าไม่มีประสบการณ์
เออ เออรู้ได้ไง
อันเนี้ย
ของนี่น้อง
ถ้าไม่ได้ขับมันก็ไม่เป็นเลย
แล้วพี่ จะ แล้วจะ
เนี่ย
เออ
คุณรู้ได้ไงว่าผมจะได้ขับ
รู้ได้ไงว่าเราไม่มีประสบการณ์
โอ้ เมื่อวานได้กี่เที่ยวเมื่อวานอ่ะ
80 เที่ยว
80เที่ยว หวานเจี๊ยบเลยวะ
เชียบ
โอ้ เติมน้ำมันแล้วครับเดี๋ยวไปดูหน่อยดิ
ท้าย ผู้ชายเนาะ
เติมกี่ลิตรเนี่ย200ถังนี่มันกี่ลิตร
มา250
250 ตื่นเช้ามาก็เติมน้ำมันแหละโอ้
เต็มที่เลยครับ มาเมื่อก็รอ
เน่ ประดาเจริญรถยิ่งไปล้นแต่ว่า พี่ดูดิพี่ล้นมอเตอร์ไซค์ บาทขมัดล้นนี่คือดูเถอะ
รถมาทางไหน
รถมอเตอร์ไซค์
สายไหน
เนี่ยสายดูดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มันกำลังลิ้นเวีย
บอกโอ
อ๋อร้ถนี้มัน
ดูดด้วย
มีสายดูดด้วยป่ะ
มี
ถ้าเติม200ลิตรมันลดลงแล้วถ้าเติมเยอะเกินอ่ะ
เป็นแต่ลิ้นไหนตรงนี้มันไม่ปิดอ่ะเหมือนไอ้ลิ้นเครื่องสูบอะไรประมาณนี้น่ะ
อ๋อ
โอ้ใช่มันกับคันเจ๊ง ยึดลือไอ้พวกเลย
แล้วลวกมูกกับคาราบาวเกิดมือเนี่ย
บอก
ดักคลายปิงแล้วไปเลยลวกมาเนี่ย ลิ้นอยู่ในหัวข้ามอ่ะ
อื ม มันไหลออกตรง ตัวดูด
ลิ้นไหนที่มันตันตรงนี้แหละ
ตรงมอเตอร์
ครับ มันเลยกลับมาตรงมอเตอร์
อืม ไปดูปั๊มแห้งดีไหม โอ้ล็อก แล้วไอ้พวกกรองนี่ซื้อที่ไหน
รู้ศูนย์ออกมา
ศูนย์
ใช้ศูนย์ยังไม่หมด
อ๋อยังไม่หมด PM
ครับ เอาพบว่า
หมดแล้วเหรอ
ยัง
ฮะ
จะไม่ใช้เต็มมากไงแต่มันล้น
อ๋อ
เดียวเองเอาให้หมดเลย
เอาเราลงก็
เอาไว้ทำไม
เอาลงก็ปืน
ไว้ผมหมด
เอาไว้ปีอัพปีอะไรเลย
เออใส่เทเลอร์ผมนู่นน่ะ
มันเร่งผมเรียก
การใช้ไบโอดีเซลยังไม่ได้รับรอง ยังไม่ได้รับการรับรอง
เลือกโบแจมัดอ่ะ
พอ
เต็มเอียด
ตื่นใจเจ้า
ดักปีอัพดัก
เดี๋ยวหลังมัน
ยังก็ดูตุเปรอได้ทางล่อนทางเลย
ยัง
อันนี้เขาเริ่มงานกี่โมง
อ๋อว้าวละ
6 โมง
6 โมงลุยเลย
ลุย7 โมง
ไอ้ทูเงี้ย
อ๋อ
ถึงจะได้พันคิว
ลุย7 โมงเช้า
ไม่นะตอนเช้าเรากินข้าวยังไม่ได้เราไปแต่เช้าหรอก
ไม่ 7 โมงแล้ว8 โมงนี้เรากินข้าวเช้าหรือทำข้าวรอ
แสดงว่านี่เติมน้ำมันเสร็จต้องเดินไปนู่นเลย
เดินไปเลย
เพราะว่ามันก็ไกลพอสมควรนะ
ไปรอเลย
ไปนู่นอ่ะนู่น
มันจะ8-9 โมงแล้วกินข้าวเช้า
นั่นแหละ9 โมง
ไกลอยู่นะครับไกลอยู่ นี่ครับตื่นเช้ามาก็เช็ครถเช็ครา สู้กันต่อไปครับ พี่น้อง สายบรรทุกสายจกครับ ทุกคนที่มาที่นี่ก็ล้วนมาหาเงินกันทั้งนั้นนะครับ เนี่ย ดูครับ ต่างคนต่าง มาหาเงินครับ จุนเจือเลี้ยงครอบครัว นี่ สู้ๆกันต่อไป มีงานทำก็ดีแล้วครับหน้าฝนแบบนี้ ดีกว่าจอดอยู่บ้านครับ จอดอยู่บ้านบอกเลยว่า ไม่ได้อะไรครับบางคนก็ มีงวดนะครับ มีงวด ต้องจ่าย เจอหน้าฝนแบบนี้ก็ต้องดิ้นรนกันหน่อยครับเพราะว่างานหน้าฝน ไปทำบางที่ก็ลำบากครับ บางที่ฝนตกมาก็จอดทำไม่ได้นอนกินแต่ข้าว หมดแต่เงินครับ แต่อยู่นี่ฝนตกก็วิ่งได้ครับอยู่นี่ ถือว่าโชคดีหน่อยครับ เป็นดินภูเขา เอาสู้กันต่อไปพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ มาหาเงินก็ขอให้ทุกคน ได้เงินกัน ได้เงินกลับบ้านกันนะ อะไรนะ อะไร
ล้างจมูก
โอ้โหต้องล้างจมูกด้วยป่ะ
คุณสะอาดเลย
โอ้
ทำงานเลยเก็บของจะกลับบ้านแล้ว
ใช่ ดูรถเขามาตรฐานมากเลย
จะมาใส่คุย
มาตรฐานมากเลยอ่ะ
เวลาครับ
อันนี้ไว้ใส่แต่รถ10 ล้อแล้วถึงจะถูกเนี่ย โอ้
ไม่ต้องกลัวขาด
เป็นคนก้อนเลยเจ๊
อันนี้ยกได้ทั้งคันเลยยกห้อยได้เลยอ่ะ
โอ้ยเลยแบบ
เอ้ยดู อะไรอย่างใหญ่อ่ะ
ของแท้
ไปไป ลุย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  อันนี้มันอ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร ไกด์เกียร์
เกลือ เกลือ
มันตัวย่อไม่ใช่บอกไอเอเชียคลีนไม่ใช่บอก
ใช่ไหม
เออย่อของเอเชียคลีนไม่ใช่บอก
อ๋อ
ย่อเขานั่นแหละนี่นะ
เอเชียกรีน โอ้ยไม่ต้องรีดดีหรอก
ใช่ยังไง
เข้ามา ติดดูดีเอาไป2,000
เนี่ยบอก
แมคโครไม่มีเบอร์
น้อยใจเลย
เอ้า มีเบอร์ดิ แมคโครไม่มีเบอร์
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้อง
ลุงจะได้รีสอร์ทบ่ลุง
โอ้ รถไถขยันเนี่ยวะ บิ๊กสุรินทร์
เก่งเลยอยู่มัน พูดอยู่ยากเลยอยู่มัน
บิ๊กสุรินทร์บ่ เอา ขยับรถออกไหมนี่
เราน้อย
เราขยับรถออกหน่อยดิ
กาแฟมันไม่ไหวแล้ว เช้า
เออ เดี๋ยวมาดูเราขับพี่โม่ครับ นี่ นี่ เป็นได เป็นได เอา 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 เออ หาที่ปลดล็อก control เกือบไม่เจอ เฮ้ย เสียงนะมัน ถ้าเสียงมันดังตูด ตูด ตูด เสียงทุ่มทุ่มหน่อยนะ แจ๋วเลยอ่ะ อันนี้เสียงมันเล็กๆ แหลมๆ ครับ ถ้าได้เหมือนแคท รถเกรดเดอร์แคทอ่ะ โอ้โห เสียงดังโหดมากเลย ตูด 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 โอเคครับ เอา ติดตามกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม